เพลงนี้เพลงสุดท้ายของวงเรานะครับขอขอบคุณมันไก่มากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับ
เอ้าสวยนักศึกษาวิชาทหารกับผมพันโทกเกียรติโป้วุฒิหัวหน้าสายฝึกขอนักศึกษาทุกคนเข้าสถานีแต่วันนี้ไม่ยากขอให้ตั้งใจต่อไปจะบรรยาย
อีก15ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายท่านไหนท่านอะไร ท่านไหนท่านอะไร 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 ไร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 เฮ้ย
ร้อยหนึ่งหนึ่งเคลื่อนข้างหน้าด้วยการโผระยะ1,000 เมตรชุดยิงก่อนก่อนชุดยิงขอยิงสนุกไปน้ำหมูเอ้าไอ้เวลา
อีก15ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายท่านไหนท่านอะไร ท่านไหนท่านอะไร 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 ไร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 เฮ้ย อีก15ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายอีก5ที่รวมจับประชาหนึ่งนายท่านไหนท่านอะไร ท่านไหนท่านอะไร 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 ไร ไรไรไรเฮ้ย
ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนเสียสละสู้ตายชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนเสียสละสู้ตา
ยิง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 
ย ชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนเสียสละสู้ตา
ไปไป
ยชาติเกียรติวินัยกล้าหาญอดทนเสียสละสู้ตาย
ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ตาย ตายตายตาย
เฮ้ย เข้มมันดิ
เฮ้ยมึงหมู่อะไร ชื่อหมู่อะไร แอลฟ่า ตามดิ
อัลฟา
ทำการเคลื่อนที่
ทำการเคลื่อนที่
โดยวิธีการผม
โดยวิธีการโผ
พี่ชายจังวะ ระเบิดไว้ ใครให้ใครดู
โอ้ยจุดสะดุ้งอีกแล้ว
ชุดนี้ไม่ได้เรื่องเลยชุดเนี้ย
เออ
ตาจริงๆตาตลอด
ทั้งแข็งเลย
ขายังเย็บอีก
ตาวิดีโอเหรอ
เออ แหมมึงกลัวเสียภาพพจน์ไง
ตาตลอด ชุดนี้เดี๋ยวมีซ้ำ
โอ้ยซ้อมเลยโหดแท้
โอ้ยสัตว์มีบึ้มด้วย
ไอ้เหี้ยจุดได้ป่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งไม่ติด
โยเยี่ยมมายาว